<coughs> ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็เอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับผม องค์นี้ เป็นการลงรักไว้นะครับผมแล้วก็เจ้าของเดิมเขาล้างออกนะครับผม สภาพพระก็จะมี เขาเรียกว่าแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ องค์นี้ก็จะมีคราบแคลไซต์ตกผลึกเป็นก้อนนะครับพวกองค์พระนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผมว่า พระ จะมีความ สวยงามแค่ไหนนะครับผม ที่เห็นขาวๆนะครับผมเป็นคราบแคลไซต์นะครับผมที่เกิดจากปูนเปลือกหอย ที่เกิดเป็นดำๆนี่ก็เกิดจากการทาลักนะครับผมลงรักไว้ เจ้าของเดิมเขาล้างออกนะครับผม นี่ครับผมพระองค์นี้ก็จะมีความหนึกนุ่มนะครับผม แก่ด้วยคราบแคลไซต์นะครับผมเนี่ยฮะ คราบแคลไซต์นะครับผมเดี๋ยวผมขยายให้ดูอีกรอบนึงนะครับไม่รู้ว่าชัดหรือไม่ ชัดอยู่นะครับผม ชัดอยู่ นะฮะ ครับเนื้อพระเขาจะมีความ แข็งแกร่งมากนะครับผม สมเด็จวัดระฆังครับก็จะไม่เหมือนกันสักองค์นะครับผม มันอยู่ที่อากาศความชื้นและธรรมชาติการเก็บรักษานะครับผม ถ้าองค์ที่ ผมสังเกตดูครับผมพระที่ลงรักนะครับผม จะมีเนื้อเขาจะสวยนะครับ เพราะว่าเขา เดี๋ยวดูขอบข้างนะครับผม ครับ ความเก่าเขาได้อายุ เนี่ย ผมขยายให้ดูอีกนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่เท่านะครับผม ถ้าจะแตกไหม แป๊บหนึ่งนะครับชัดไหม นะครับภาพ พอได้นะครับผมไม่ชัดนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ลดลงหน่อย ได้แล้วนะครับผม นี่ครับผม เนื้อพระของสมเด็จวัดระฆังนะครับผมที่เกิดจากปูนเปลือกหอยนะครับกับมวลสารต่างๆ เขาเรียกว่ากลายเป็นคราบแคลไซต์ที่ได้รับ อายุ150 ปีขึ้นนะครับผม นะครับผมการเปลี่ยนแปลงกายภาพ นะ ชัดเจนนะครับผมนะ ครับองค์นี้จะแน่นมากๆนะครับผม นะครับผม นะครับคราบแคลไซต์นะครับผมจะตกเป็นก้อนจับกันนะครับแน่นมากๆนะครับ องค์นี้จะมีความสวยงามมากๆนะครับผม เนี่ย นะ นะครับผม จะดูข้างหลังนะครับผม ดูข้างหลังกันว่า นะครับผม ธรรมชาตินะฮะเนื้อหา มวลสารต่างๆจะเป็นคำตอบให้พวกเรานะครับผม พยายามหลีกเลี่ยงนะครับผมหลีกเลี่ยงตำหนิทิมทรงนะครับผม ครับมันไม่ได้ช่วยให้เราดูพระเป็นนะครับผมมีแต่ถ้าให้เราเจอพระเกนะครับ ตำหนิทิมทรงครับพระเกครับทำเป๊ะเหมือนที่หนังที่เซียนบอกไว้เลยนะครับผม แต่เนื้อหามันทำไม่ได้ครับ เนื้อหาธรรมชาติปูนเปลือกหอยนะความเก่านะครับผม ครับ นะเล่นต้องเล่นกายภาพนะครับผม ครับสมเด็จวัดระฆังนะครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ดูอีกทีนะครับผมว่า พระ ที่แก่ปูนเปลือกหอยมันเป็นยังไงนะครับผม ได้ไหม ครับผม เนื้อเขาจะแน่นมากๆนะครับผม นี่ฮะ ชัดแล้วนะครับผมชัดเจนนะนี่ครับผมจะเป็นฝ้าไข่ขาวๆเนี่ยนะครับผม นี่ก็ที่จะเกิดจากคราบแคลไซต์นะครับผมนี่ฮะ องค์พระนะครับผม สมเด็จวัดระฆังมีหลายเนื้อหลายทิมหลายทรงนะครับผมพยายามนะครับ ถ้ากายภาพไม่ได้ เนื้อหามวลสารไม่ได้นะครับผม ตีเป็นพระใหม่ได้เลยนะครับผม นะนี่ฮะ การตกผลึกของ คราบแคลไซต์ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ก็เอาสมเด็จนะฮะที่ ลงรักนะครับผมแล้วก็ผูกการล้างนะครับผมแล้วก็เอา เนื้อหามวลสารนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ